สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เพิ่งได้รับแจ้งจากป้านุ้ยลุงเจตนะฮะว่า ทางท่านอาจารย์กฤษณาไกรสินธุ์ ได้กลับมาเยี่ยมบ้าน
มาพักผ่อน
นะครับ <laughs> มารอบนี้
อืม <laughs> จริงๆไม่ได้พักสักวันเลย
มารอบนี้มีภารกิจอะไรไหมครับ
<laughs> ก็ก็ทุกวันนะคะก็มีนัดทุกวันแหละก็ไม่ได้กลับบ้านมาสองปีแล้วก็เลย
ครับ
ไปหาคนโน้นคนนี้นัดคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุยเรื่องงาน
ครับ ครับ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็ก็ไม่เป็นไรหรอกชีวิตก็คืองานงานก็คือชีวิตนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ไหนมันก็ ก็ทำงานได้หมดแหละ
ทุกวันเหมือนกัน
นะคะ ก็เหมือนกันหมดอะค่ะเหมือนกันทุกวัน
ครับ ครับ
<coughs> ยี่สิบปีมาแล้วเหมือนกันทุกวันนะไม่เคยไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะคะ
แล้วก็ผมดูเรื่องของโครงการที่อาจารย์ทำเนี่ย
อืม
เรื่องสมุนไพรที่ไปตามจังหวัดต่างๆแล้วให้เขาแปรรูปอะไรพวกนี้ครับ
อืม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  ฮ่าฮ่าฮ่า
ตอนนี้โครงการนี้
อืม
มี จะมาทำที่สมุยบ้างไหมครับ
คือทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ดโครงการ
ครับ
ถ้านับสมุยด้วยก็เป็นแปด เจ็ดโครงการนี่มีทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่สามจังหวัดภาคใต้ก็ลังกาสุกะโมเดล
ครับ
ที่จังหวัดตากก็สามหมื่นโมเดล
ครับ
ที่ทางเหนือก็ที่เชียงใหม่ก็ช้างเผือกโมเดล พวกนี้ตั้งชื่อให้หมดเลยนะคะ
ครับ
ที่พะเยาภูกามยาวโมเดล ที่มหาสารคามก็เป็นจำปาสีโมเดล
ครับ
ที่สระบุรีเป็นพฤกษามณีโมเดล
ครับ
แล้วก็ที่เพชรบุรีเป็นเพ็ญพฤกษาโมเดล
ครับ
แต่ที่สมุยเนี่ยจริงๆก็มีเมื่อ <coughs> ประมาณสี่ปีที่แล้วนะคะประมาณนะคะ เป็นสมุยโมเดล
ครับ
ก็เป็นคนสมุยก็อยากจะทำอะไรให้เกาะสมุยอะไรเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าไม่เป็นไรเราลองทำดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง คือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
เพราะว่าไอ้ที่โครงการแรกสุดเนี่ยทำเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วที่สามจังหวัดภาคใต้
ครับ
อันนั้นน่ะยากยากมากเพราะว่าความไม่สงบด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
<coughs> คนละพื้นเพคนละอย่างกันนะคะเขาก็อีกศาสนาหนึ่งแล้วก็ใช้ภาษายาวีซึ่งเราก็เราก็พูดไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้เรื่องภาษาไม่ได้เป็นความไม่ได้มีความเอ่ออะไรเป็นอุปสรรคอะไรหรอกเพราะตอนอยู่แอฟริกาสิบสองปีก็พูดกันไม่รู้เรื่องสักประเทศนึงก็ก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าเราทำให้เขาดูก่อนจริงๆพูดไม่รู้เรื่องอาจจะดีกว่าพูดรู้เรื่องคือ
<laughs> ครับ
มีอะไรก็ไม่ต้องพูดกันคือไม่ต้องบ่นไม่ต้องอะไรเธอก็ทำไปสิ
ครับ
ทำได้ก็ทำไม่ทำก็อย่าทำฉันก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปคือเวลาถ้าเราทำอะไรเนี่ยเราไม่ได้ใช้งบประมาณใครเนี่ยมันก็จะสบายอะค่ะคือคือผลเป็นยังไงก็ก็ออกเป็นคล่องมากเลยค่ะเพราะว่าไม่ต้องรายงานใครสิ้นปีต้องรายงานไม่ต้องอะไรเลยค่ะเพราะใช้ใช้เงินของเราเองใช่ไหมคะเราก็สบายเงินหมดเมื่อไหร่เราก็ไม่ไปหรือไม่อยากไปก็ไม่ไปเราไม่มีอะไรมาบังคับว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ต้องได้เป้าหมายต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีเลยค่ะมันเป็นอิสระจริงๆเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืมคล่องตัวกว่า ครับครับ <laughs> ครับ ครับ ครับ
<coughs> เหมือนกับใช้เงินซื้อความสุขอะค่ะ
ครับ
จริงๆทุกครั้งทุกประเทศที่ไปนะ ที่แอฟริกานะคะมันจะลำบากมากยังไงเนี่ย แต่เรามีความสุขอะค่ะมันเหมือนกับมันก็แลกกันไงคือเราไปเราลำบากเราใช้เงินของเราเองก็อะไรเงี้ยแต่ว่าความสุขที่ได้เนี่ยมีเงินก็ซื้อไม่ได้ค่ะสมมตินั่งอยู่กรุงเทพแล้วก็มีเงินเท่ากันในยี่สิบล้านอย่างเงี้ยแล้วเราก็
ครับ
มันจะสุขเหรอคะมันก็ไม่สุขนั่งนับเงินอย่างเดียว
ฮ่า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 
มันก็ไม่ใช่เออ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
นะคะ
ครับ
อ่าตรงนั้นน่ะมากกว่าเพราะฉะนั้นพี่ก็เห็นสัจธรรมชีวิตมาตั้งนานแล้วแหละว่า ฉันอยู่อย่างเงี้ยฉันมีความสุขฉันอยู่ให้คนอื่นแล้วก็ให้เขามีความสุขจริงๆพี่มีภาษาอังกฤษอยู่สามคำที่ใช้มาตลอดเวลาไปบรรยายที่ไหนที่ต่างประเทศนะคะ
ครับ
ก็คือตัวแรกก็คือ empowerment ก็คือสอนให้เขาทำได้
ครับ
ให้เขาให้เขาเท่าๆกับเราหน่อยให้เขามีความสามารถทำอะไรได้เองก็คือสอนเขาตกปลานั่นแหละ
ครับ
อันที่สองก็คือ equality ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ต่างจากเรามากนัก
ครับ
ใช่เขายากจนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแต่ให้เขามีความรู้สึกว่าเรามีความใกล้เคียงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็ยังดีไม่ใช่ว่าเธออยู่บนหอคอยฉันอยู่บนพื้นดินอยู่ใต้ดินหรืออะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ dignity
ครับ
คนทุกคนเนี่ยนะคะไม่ว่าจะรวยจะจนเนี่ยเขามีศักดิ์ศรีค่ะ
ครับ
เขามีศักดิ์ศรีเรามองดูว่านี่จนเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะคิดอะไรคิดนะคะเพราะเขาเป็นคนเหมือนกันก็คนเหมือนเรานั่นแหละ
อืมอืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เขามีเอ่อ dignity เนี่ยเขาก็จะมีความสุขมากขึ้นในที่สุดก็คือความสุขนั่นแหละนะคะเวลาพี่ไปพูดที่ไหนก็เนี่ย
ครับ
empowerment equality dignity strengthening the health system
ครับ
ก็คือทำให้ระบบสุขภาพเนี่ยดีขึ้นถ้าคนสุขถ้าคนมีความสุขสุขภาพมันก็จะดีมันก็เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นไอไอไอเดียนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เอามาพูดในประเทศไทยพี่ไม่เคยรู้เรื่องเลยพี่ไม่เคยพูดในประเทศไทยเลยฮะพูดต่างประเทศตลอดพูดอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อเมริกาเยอรมันพูดหมดเลยเรื่องเดียวกันเนี่ยค่ะ แต่ประเทศไทยไม่ได้พูดเลยค่ะเพราะว่าไม่รู้จะพูดกับใครนะคะไม่ได้ว่าคนไทยดีหรือไม่ดี
อือฮึ ไม่ได้รับการสนใจหรือว่ายังไงครับอาจารย์
เขาเขาไม่ได้ มันคิดมันลึกไปอะค่ะมันลึกนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าเราสอนให้เขาเป็นสอนให้เขารู้สึกเท่าเทียมกับเราสอนให้เขามีเอ่ออะไรอะศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ครับ
เออมันเราไม่ได้รู้สึกมันรู้สึกมันเป็นนามธรรม
อืม
แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่พี่ฝันมาตลอดว่าฉันจะต้องทำให้ได้ในสามสามคำเนี่ยก็เลย เดินทางทั่วประเทศไทยเลยดูซิว่าที่ไหนฉันจะทำได้บ้างแอฟริกาทำได้นะคะ
ครับ
เอ่อที่นี่ที่ประเทศไทยเนี่ยที่ไหนทำได้บ้างก็สำเร็จนะคะก็คือที่สามจังหวัดภาคใต้
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยก็มีต้องโชคดีว่าเรายาวนะเป็นด้ามขวานเนี่ยเราก็จะมีทั่วหมดเนี่ย <coughs> ทำทางใต้เนี่ยงานทางใต้เนี่ย ดูเหมือนยากเพราะความไม่สงบความพูดกันคนละภาษาคนละศาสนาอะไรต่างๆแต่ง่ายนะคะทางเหนือเนี่ยพี่ทำหมดทั่วทั่วประเทศเลยค่ะทางเหนือเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยที่แม่แจ่มโดยเฉพาะนะคะ
ครับ
ดูเหมือนง่ายแต่ยากค่ะ นะคะที่จังหวัดตะ
ที่ไปทำเรื่องพริกกะเหรี่ยงนั้นหรือเปล่าค่รับ
เอ อทำพริกกะเหรี่ยงและทำชาพันปีทำหลายตัวค่ะ
อืมครับ
มะขามหวานอะไรไอ้ถั่วเหลืองทำหมดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อไม่ให้ดินมันถล่ม
ครับ อ่าอ่า
ขอโทษนะคะตอนนี้ดินถล่มในของพี่ภูเขาที่ที่ปลูกมะขามนี่ไม่ถล่มนะคะยังอยู่ครบเลยค่ะของคนอื่นก็ถล่มกันไปหมดแล้วน้ำลงมาโอ้โห
แล้วฮะ โอ้น่ากลัวมากน่ากลัวมากครับ
น้ำท่วมของพี่ไม่มีนะคะยังอยู่ปกติเลยค่ะนะคะแล้วก็เอ่อที่จังหวัดตากเนื่องจากว่ามันเป็นยาวนะคะติดกับพม่าตั้งพันหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีตั้งแต่อำเภอท่าสองยางอำเภอแม่ระมาดแล้วก็อำเภออุ้มผาง
ครับ
ทำทั้งสามอำเภอเลยค่ะอันนี้ดูเหมือนยากและยากค่ะ ยากจริงค่ะอันนี้ยากจริงค่ะยากจริงเลยค่ะมันเป็น
ยากจริง ครับ
culture อีกแบบนึงค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะสิ้นหวังหรือเราจะทำไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่เคยท้อถอยนะคะล้มเมื่อไหร่ก็ลุกเมื่อนั้นเลยค่ะ
เขามี feedback ยังไงครับอาจารย์ที่ว่า
ก็ไม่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 ใช่ feedback อ่ะ
ที่ว่าเราว่ายากยากเนี่ย
คือเขาเขามีความสุขอยู่แล้วเธอมาฉันก็เออไม่เป็นไรฉันทำก็ได้ฉันไม่ทำก็ได้ฉันก็อยู่เฉยๆฉันก็ขุดของใต้ดินนำมาขายได้เรื่อยๆโดยที่ไม่คิดหรอกว่าขุดไปขุดมามันก็จะหมดนะคะแต่ว่าขุดขมิ้นชันนะคือบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายปลูกไว้มันก็ขุดมาขายเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็ต้องหมดนะคะแต่ว่าเขาไม่เข้าใจหรอกเขาคิดว่า
อ่า ครับ
เฮ้ยมันไม่ได้หมดในชาติเขาในชีวิตเขาอะถูกไหม
ครับ
ในชีวิตลูกเขาอาจจะหมดก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นเขามีความสุขอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปไอ้ทำนู่นทำนี่ให้หนักกว่าเดิมฉันก็ไม่เอาแล้วเพราะเขานับถือฤาษีนะคะมันก็ไม่ได้มีศาสนาอะไรแบบเราฤาษีอันนี้ก็ก็จะอีกแบบหนึ่งคือเราเราก็ได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยแต่ว่า
ครับ อ่า ว่าลักษณะของคนแถวนั้นเป็นแบบนั้น
แต่ว่าใช่แต่ทำยาก
ครับ
ในขณะที่เข้าไปเนี่ยพวกทางการเนี่ยพวกเอ่อสาธารณสุขจังหวัดพวกรองอะไรพวกดูแลแผนไทยก็บอกอาจารย์ อาจารย์ทำไม่สำเร็จหรอกตรงนี้เพราะว่าคนเนี่ยเขาพอใจกับสิ่งที่เขามีอยู่แล้วอาจารย์เหมือนกับไปหางานให้เขาทำไปหาเรื่องให้เขาทำแล้วเขาก็ไม่ได้ยินดีเขาก็เฉยเฉย ตอนแรกไปก็ไปสามสี่ครั้งแล้วนะคะหลายปีสามปีแล้วนะคะที่ทำมาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็เฉยจริงอะฮะพอไปครั้งที่สองเอ้เราไปทำก่อนไปทำให้ดูเลยไปถึงที่เลยไปขุดขมิ้นชันแล้วก็มาแปรรูปให้ดูแล้วก็แล้วขายให้ได้ราคาแล้วก็เงินไปให้เขาอุ้ยมันเริ่มตาลุกขึ้นมาแล้วเครื่องชวนนะตอนแรกมาฟังกันสามคนสี่คนในพวกฤาษีที่มีพันอยู่บนหัวนี่พันเหมือนพวกสีกันนะอยู่บนหัวเนี่ย
อืม ครับครับ
นะคะ เออตอนหลังไปครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อสองสองเดือนสามเดือนที่แล้วเอาครอบครัวมาเลยตอนนี้มากันห้าสิบคนแล้วอันนี้
ฮะ
แสดงว่ามันเริ่มใช้ได้แล้วมันเริ่มสนใจแล้ว
ครับ
ตอนนี้ยินดีที่จะทำและยินดีที่จะปลูกและยินดีที่จะขุดเหง้าขมิ้นชันออกมาให้พี่เอาไปขายแล้ว
ครับ
นี่ไงคะมันทำได้นะคะคือบางทีเราอย่าไป สิ้นหวังว่าตรงเนี้ยไม่มีวันทำได้หรอกฉันยังไงก็ปล่อยมันไปเลยให้มันอยู่ยังไงให้มันยากจนให้มันอยู่ยังไงให้มันอยู่กันในป่าแต่อย่าลืมว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนรักษาป่า
อืม ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพวกเขาออกมาจากป่ารับรองแล้วคนบุกรุกเข้าไปเต็มหมดแล้วมันจะไม่มีเหลือเลยค่ะอุ้มผางท่าสองยางแม่ระมาดจะไม่มีเหลือหรอกแต่พวกนี้เขาเป็นคนรักต้นไม้ค่ะเอ่อบรรพบุรุษสอนไว้เลยนะคะเวลาคลอดลูกใหม่ๆเนี่ยเอาสายสะดือไปพันไว้กับต้นไม้
อืม ครับ
เอาไปพันไว้กับต้นไม้นั่นคือชีวิตเขาอยู่กับต้นไม้เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำลายต้นไม้ไม่ทำลายเลยเขาถือว่าเป็นพระเจ้าเป็นอะไรของเขาเนี่ยก็ดีเหมือนกันแหละแบบนั้นถ้าคิดแบบนั้นนะเขาก็เขาก็เป็นแบบนี้ไงคะเพราะฉะนั้นถ้าเอาคนพวกนี้ออกมาเนี่ยเสร็จเลยนะคะมันเป็นทางอ้อมนะคะสิ่งที่พี่ทำเนี่ยคนอาจจะไม่เห็นนะ
อืม ครับครับ อืม
แต่ว่าถ้าเอาพวกนี้ออกมาสิแล้วจะดูจะรู้เลยจะเหมือนแม่แจ่มตอนนี้เลยค่ะมันถล่มมาทั้งภูเขาเลยถึงจังหวัดน่านตอนนี้ไอ้พวกมงมันอยู่เนี่ยทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเอาละอันนี้คือที่ที่จังหวัดตากใช่ไหมก็เป็น
ครับ ครับ
เอ่อเอ่อสามหมื่นโมเดล ที่อีสาน มหาสารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษพวกนี้ก็ทำหมดแล้วนะชัยภูมิอันนี้เรียกว่าจำปาสีโมเดลทุกโมเดลพี่ตั้งเองหมดนะฮะแล้วก็
ครับ
ออกแบบโลโก้อะไรต่างๆหมด อันนี้ก็เหมือนกันฮะ ดูเหมือนยากและยากค่ะ
อยากเลยอยาก
ยากกว่า ยากกว่าสามหมื่น
ครับ
นะคะ ก็คนอีสานน่ะนะฮะ
ครับ
คุณก็รู้ว่าเป็นยังไงคุณไม่รู้เป็นคนอีสานหรือเปล่านะฮะแต่ว่า
ผมเคยไปอยู่มาหลายปีครับ
<coughs> เออก็
ครับ
ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะเราล้มเหลวเราก็ลุกใหม่ล้มเหลวเราก็ลุกใหม่ที่สุรินทร์ล้มเหลวมาสี่ครั้งห้าครั้งเดี๋ยวก็ลุกใหม่อีกนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปทำใหม่ นะอันเนี้ยแล้วก็ที่มวกเหล็กก็เป็นพฤกษามณีโมเดลนี่ทำผักเคลโดยเฉพาะอันนี้ก็ทำได้ดีมากเพราะว่าคนเก่งนะฮะแล้วก็มีใจพวกหมอนะฮะหมอที่มีใจ
ครับ อืมอืมอืม อืมอืม ครับ ครับ
จิตกุศลอะไรเงี้ยก็โอเค ที่จังหวัดเพชรบุรีก็มีเพนพฤกษาโมเดล
ครับ
อันนี้ก็นักเรียนค่ะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบเจ็ดสอนให้นักเรียนเนี่ยปลูกสมุนไพรเพื่อที่จะไปขายเพื่อให้เขามีรายได้พวกนี้ พวกโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนี่ยเขายากจนมากนะคะพวกชาวเขาพวกอะไรส่งมาเรียนเป็นโรงเรียนของในหลวงรเก้านะคะ
อืม ครับ ครับ
ก็คิดว่าเออถ้ามันเออปลูกต้นไม้ปลูกสมุนไพรเป็นต่อไปมันกลับไปที่บ้านมันจบไปปุ๊บเนี่ยมันก็ยังปลูกอะไรต่ออะไรกินได้ปลูกสมุนไพรรักษาตัวเองได้นี่ก็ด้วยความคิดอย่างนี้นะคะ
ก็คือเหมือนมีในมีมีแนวคิดต้นทางไว้ให้เขา
อืม
ครับ
อันนี้ก็ก็เป็นความคิดแล้วก็ทำไปบางส่วนแล้วนะ
ครับครับ
ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่า เออมันก็มีที่นั่นน่ะเพราะ เอ็น จี โอ ชอบไปลงนะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้งหลายแหล่เนี่ย ไปสอนให้นักเรียนเนี่ย สอนให้นักเรียนชงกาแฟ เพื่อจบออกมาได้มีงานทำขอโทษนะคะมันจบออกมาปุ๊บเนี่ยมันมาอยู่ในป่านี่ไม่เปิดร้านกาแฟที่ไหนอะ <laughs> คือพี่ก็ไม่เข้าใจไอเดีย concept หรืออะไรต่างๆคือใครมาช่วยก็ดีนะคะแต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าเขาช่วยทำอะไรอ่ะคือถ้าช่วยเขาช่วยตัวเองได้มันก็อีกเรื่องนึงแต่นี่ช่วยให้เขาไปประกอบธุรกิจธุรกิจขอโทษมันต้องใช้เงินนะคะในการสร้างธุรกิจ
ครับครับ ใช่ใช่ครับ
ไอ้ร้านกาแฟนี่มันเปิดง่ายปิดง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่รู้พี่มองไม่เห็นอนาคตนะคะแต่ว่าเขาไปทำก็ทำพวกผู้บริหารก็เห็นชอบอะไรต่างๆ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่วิธีการพี่นะคะของพี่เนี่ยต้องสอนให้เขาให้เขาตกปลาให้เขาช่วยตัวเองได้อะไรเงี้ยนะคะ
ครับครับ อืมไปในทางที่ยั่งยืนมากกว่า
อ่าใช่มันต้องยั่งยืนนะคะนี่มันมันดูแล้วมันไปไม่รอดอะค่ะ
ครับ
ร้านกาแฟที่เชียงใหม่นี่มีประมาณสองหมื่นร้านมั้งคะถ้าเดี๋ยวพอเปิดปุ๊บไม่ไหวก็ปิดเปิดปุ๊บเปิดเปิดมันก็อยู่อย่างนี้เปิดเปิดปิดปิดแล้วมันจะสร้างอาชีพอะไรได้ยังสงสัยนะแล้วเอาเงินที่ไหนไปเปิดอะแล้วเราก็พูดไปก็เท่านั้นแหละมันก็ไม่ไม่ก็ไม่เป็นไรก็คอยดูต่อไปคือพี่ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะไม่ได้เอาเงินทุนใครมาทำนะ
ครับ ครับ อืม
เลิกฉันจะเลิกเมื่อไหร่ฉันก็เลิกฉันอยากทำฉันก็ทำสบายๆนะคะ
ครับ
เอ่ออันนี้คือสิ่งที่เราตอบแทนให้กับสังคมอันนี้คือเหมือนกับเราเอาเงินเรามาซื้อความสุขอะค่ะความสุขเรามันไม่เหมือนคนอื่นไม่ใช่ว่าจะต้องไปดูนู่นดูนี่อะไรต่างๆไม่ใช่แต่ความสุขเราก็คือเนี่ยได้ช่วยคนให้เขามีความสุขแล้วเขามีสุขภาพที่ดี
ครับ อืม ครับ
อันนี้คือความสุขอันนี้คือสิ่งที่พี่ซื้อจริงๆไปที่ไหนก็ไปขอบคุณเขาตลอดนะคะว่า
ครับ ครับ
เออขอบคุณนะพวกหนูเนี่ยถ้าไม่มีหนูในป่านนี้พี่นอนติดเตียงแล้วเอาอันนี้พูดจริงนะคะไม่ได้พูดเล่นนะคะ
ครับ ครับ
มันได้มีอะไรทำตลอดเวลาทั้งชีวิตเลยก็มีว่างสักวันเลยค่ะไปนู่นไปนี่วุ่นวายตลอดเวลา แต่อันเนี้ยคือ
แต่อาจารย์แข็งแรงมากนะครับอาจารย์แข็งแรงมาก
ทำให้เราอยู่ได้ ใจใจแข็งแรงค่ะใจแข็งแรงมากไม่มีใครสู้ได้แล้วค่ะ
ครับครับ ครับ
ใจนี่เพราะว่าอึดมากนะต้องคุณต้องไปดู YouTube เก่าๆหรือรายการเก่าๆเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
โดยเฉพาะกับสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยนะเขาก็สัมภาษณ์อยู่ประจำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นั่นแหละครับที่ผมเพิ่งดูมา
เออ เออนั่นนะเขาก็จะ
ครับ
พี่สนิทกับเขา
ครับ
กับคุณเช็คคนคนคนในพวกนี้ก็ก็สนิทกันนะคะ
อืมครับผมครับ
ที่สมุยก็มาทำนึกว่าเฮ้ยจะมาทำให้บ้านเกิดตัวเองซะหน่อย จริงๆก็รู้แหละว่าคนสมุยเป็นยังไงอะไรก็ก็รู้หมดแหละก็เป็นเกิดที่นี่นะคะ อืมก็จะลองอืม
แต่สมุยก็มีโครงการปลูกป่าอยู่ใช่ไหมครับ
อืมก็ก็มีมีมีค่ะมีค่ะมีค่ะ
แล้วก็ผมที่ที่ผมได้ฟังจากบทสัมภาษณ์ก็คือ ในโครงการปลูกป่ามันเหมือนกับถ้าเราไม่ได้ดูแลต้นไม้เล็กๆก็โอกาสรอดยากอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วนี้ผมก็เออไปไปไปชอบแนวความคิดของอาจารย์ที่ว่าเออถ้าเรามีสมุนไพรอยู่ในป่านั้นแล้วเขาสร้างรายได้จากสมุนไพรในป่านั้นพร้อมกับดูแลป่าไปด้วยเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ผมมองว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก
ก็สมุนไพรคืออะไรอ่ะแปลคำแปลน่ะ
ครับ
ก็เป็นสมุนของต้นไม้อ่ะสมุนไพรอ่ะชื่อมันก็รู้อยู่แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะเราไม่ต้องไปปลูกอะไรวิสมาลาอะไรหรอกปลูกระหว่างต้นไม้เนี่ยมันก็ขึ้นของมันอยู่แล้วไงแล้วอย่างน้อยเราก็รักษาตัวเองได้ใช่ไหมคะสมมุติว่าเราไม่ได้ขายเป็นขั้นอุตสาหกรรมอะไรเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองเป็นสาธารณสุขมูลฐานไปมันก็การพึ่งตัวเองระดับหนึ่งสมัยก่อนเรามีซะที่ไหนยาแผนปัจจุบันเราก็ขุดมาจากป่าทั้งนั้นแหละ
<chuckles> ครับ ครับ อืม
แล้วจริงๆการปลูกป่าถ้าตามในหลวงเราเก้าท่านบอกว่า ไม่ต้องไปปลูกมันหรอกไม่ตัดนั่นก็ปลูกแล้วแหละใช่ไหมล่ะถ้าคุณขึ้นไปดูที่สมคิดกฤษณาสารภูตรงนั้นน่ะ
อ่า ครับ ครับ
สถานที่ปฏิบัติธรรมตอนนี้มันเป็นป่าแล้วอะ
ครับ
จริงๆมันแค่พี่บริจาคคือถวายวัดนะคะเมื่อเมื่อปีหกศูนย์
ครับ
ก็แปดปีเท่านั้นเองแล้วก็เริ่มปลูกปีหกสองก็หกปีอะมันขึ้นแบบเป็นป่าเลยอะอันเนี้ยดินไม่ถล่มหรอกค่ะรับรองเพราะว่ารากมันยึดไว้หมดแล้ว
ครับ ครับครับ
คือจริงๆถ้าเราทำแค่นี้นะไม่ต้องไปตัดมันอะอยู่มันอะแล้วก็ไปดูมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำ ซี เอส อาร์ กับโรงแรมซึ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็ทำ ซี เอส อาร์ กับโรงแรมให้เขามาช่วยดูแลให้นิดหน่อยอย่าให้มันรกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะถางหญ้าถางอะไรบ้างแค่นั้นเองมันก็อยู่ของมันได้อะนะมันก็เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนั่นแหละแต่ว่าที่สมุยเนี่ยก็ก็ประสบความสำเร็จอยู่แค่สามคนนะคะแต่ก็แต่ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรคนเดียวก็ได้ค่ะก็คือตาเจต
<chuckles>
อ่านะคะตาเจตนะนุ้ยนะคะเพราะว่าเพราะว่าเขาทำอยู่แล้วไง
<laughs> ครับ
นี่ก็สบายให้เราแค่แค่ไปสวมแล้วก็ไปคุยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็แลกเปลี่ยนอะไรกัน
ครับ เอ่ออะไรที่ support กันได้ก็ว่ากันไปครับครับ
ใช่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 ซึ่งจริงๆแกก็ไม่ได้อาศัยอะไรไม่ได้ support อะไรเราก็ไม่ต้อง support อะไรแกนะฮะ
ครับครับ
หรือน้องมณีเขาก็รู้เรื่องสมุนไพรเยอะแยะเลยแล้วเขาก็รักต้นไม้
อืม แม่หมอแม่หมอครับ
ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องไปอะไรเขาหรือน้องพรเนี่ยบังเอิญเขาต้องสอนหนังสือต้องมีรายได้แต่เขาก็มีข้อจำกัดบ้างอะไรแต่เขาเขารักต้นไม้ไงคะ
ครับ ครับครับ
มันก็สำเร็จสามคนก็ยังดีสามคนเดียวก็ยังดีคือไม่สำเร็จก็ไม่มีปัญหาเลยเพราะพี่ก็ได้ทำแล้ว คือคือจริงๆก็บอกแล้วว่าที่อยู่เนี่ยก็ใช้ดอกเบี้ยอยู่นะคะแล้วก็
<laughs> ครับ ครับ
ซื้อความสุข
ครับ
ซื้อสุขภาพด้วยเพราะว่าถ้าเราทำงานตลอดเวลาสุขภาพมันก็จะดีเองนะคะเพราะเราเราช่วยเหลือคนน่ะนะคะเวลาไปลงพื้นที่นี่พี่ปีนเขาปีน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 ตลอดเลยนะ
ครับ
อ่าอยู่ที่ราบก็ถือไม้เท้าเพราะกลัวล้มแต่ว่าถ้าอยู่บนภูเขานี่ไม่ล้มนะไปถึงแกเรื่อยๆเลยคือชอบมากอะค่ะชอบชีวิตแบบนั้นน่ะ
ครับ อาจารย์เหมือนกับถือกระจาดมาใบหนึ่ง
นะ อ่า
ในในกระจาดมีความสุขในกระจาดมีอาชีพ
ใช่ ใช่
ในกระจาดมีรายได้
ใช่
แล้วแต่คุณละว่าคุณจะหยิบอะไรไปใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วมีสุขภาพ
ครับ
นะคะ
อืม
ทางใต้สามจังหวัดนี้จะเห็นชัดเจนเลยพี่ขยายโครงการเยอะมากเลยนะคะตั้งแต่ก็สร้างโรงงานให้เขาทั้งสามทั้งสามจังหวัดนั้นนะ เริ่มที่สามจังหวัดตั้งแต่ปีห้าหนึ่งอ่ะตอนนี้สิบเจ็ดปีแล้วอ่ะ
ครับ
คนมองว่าไม่เสร็จแล้วพี่บอกก็ชาตินี้ก็คงไม่เสร็จแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็กำลังจะลงไปสามจังหวัดภาคใต้อีกนะคะวันที่วันที่สิบสองก็ลงอีกจะทำนมแพะเม็ดอะไรต่ออะไรเขาอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าครับครับ
ให้เขาปลูกสมุนไพรคราวนี้ตรงนั้นนะดินมันไม่ดีไงที่ในหลวงรอเก้าท่านก็ไปปรุงดินดินมันเค็มเปรี้ยวด้วยอะไรที่ที่ตากใบนะคะเป็นดินทราย
อืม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  ครับครับครับ
เราก็ไปติดต่อกับมูลนิธิปิดทองหลังพระเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านดินปรับปรุงดินก็เชิญแม่ก็ทำเนี่ยตอนนี้ก็ปลูกมะขามแขกได้แล้วปลูกขมิ้นชันได้แล้วปลูกมะแว้งได้แล้วต่อไปเขาก็พึ่งตัวเองได้สมมุติเฉยๆว่าจะแยกตัวไปเป็นประเทศหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ได้เลยนะคะเพราะดินเดินเขายังคือเราปรุงดินนะคะตอนนี้สุดดินมันดีแล้วก็ไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าไม่มีเพราะอะไรไม่ใครกล้าไปมันอันตรายมากไงไม่ใครกล้าลงไปเทือกเขาบูโดนี่แบบโอ้โหบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ <chuckles> ครับครับ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่สงบเสร็จนะแถวนั้นหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้พี่ไปพี่ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะเขาก็รู้จักทุกคนแล้วค่ะพี่ก็รู้จักชุมชนทุกชุมชนเลยรู้จักหมดเลยนะคะก็จะไม่ไม่มีปัญหาแต่นั่นแหละคือมันเป็นเขาเรียก
อืม
blessing in disguise ค่ะก็คือเออเป็นสิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่ไม่ดีก็คือ
ครับ
ความไม่สงบของมันทำให้ไม่มีใครไปลงทุนนักลงทุนอะไรก็ไม่ไปเลยก็สบายพวกชาวบ้านเขาก็อยู่ของเขาแล้วเขามีความสุขไงคะ
กลับกลายเป็นมีมุมท่องเที่ยวเชิงอื่นไปด้วยนะครับอาจารย์คือกลุ่มถ่ายนก
โอ้ ใช่ อืมอืม
อะไรพวกเนี้ยซึ่งซึ่งซึ่งเขาไม่ทำลายอะไรอยู่แล้วอะไรพวกเนี้ยจะเข้าไปที่นั่นเยอะ
ใช่ ใช่ นกเงือก เยอะมากอะป่าฮาลาบาลา
ครับ ใช่
สวยจริงๆเลยสวยมากๆสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยพี่ไปเป็นพันครั้งแล้วมั้งเพราะว่าสิบ
ผมยังอยากไปเลยครับ <laughs>
ทำสิบเจ็ดปีแล้วนะแล้ว
ครับผม
ก็ต้องไปปีหลายครั้งอะนะฮะ
ครับ
ไปเพราะว่าชอบจริงๆมันเสร็จแล้วนะคะงานก็เสร็จไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีห้าห้าน่ะไปพี่ไปเริ่มทำโรงงานน่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็ปีห้าเจ็ดเนี่ยเปิดทุกโรงงานเลยค่ะทั้งสามจังหวัดเลยค่ะตอนนี้เขาก็พึ่งตัวเองได้หมดแล้วแต่เราก็มีความผูกพันแล้วก็อยากไปดูอยากขยายงานด้านอื่นด้วยเรื่องนมแพะเขาเขากินนมแพะนะคะที่นั่นน่ะไอ้ทางการเนี่ยก็เอานมวัวไปแจกชาวเด็กอ่ะเด็กโรงเรียนอ่ะ
ครับ ครับ อ่าครับ
เขาไม่กินเลยนะคะเอาให้ลิงกินหมดเลยนะคะ
อืม
เขาจะกินนมแพะอย่างเดียวนมแพะมันอร่อยมากนะคะอร่อยมากๆแล้ว
อืม ครับ
อย่าไปคิดว่าไอ้แพะมันสกปรกอะไรเหม็นฉี่เหม็นอะไรโอ้โหขอโทษเถอะเขาเลี้ยงเป็นชั้นสองของบ้านน่ะนะคะแล้วถ้าฉี่อะไรของเสียมันก็ลงมาข้างล่างหมดแล้วก่อนจะรีดนมแพะเนี่ยเขาอาบน้ำแพะก่อน
อ่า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  ครับ
มันไม่เหมือนแบบสมัยก่อนนะสมัยก่อนมันอาจจะมีกลิ่นฉี่กลิ่นอะไร
ครับ
นมแพะกลิ่นมันจะไม่ค่อยดีนะคะ
ครับ
ตอนนี้ไม่มีกลิ่นเลยค่ะพี่ชอบมากนมแพะก็ไปทำนมแพะผงให้เขาไม่มีเครื่องหรอกแต่ว่าพี่ต้องขนนมแพะจากนราธิวาสมาที่สมุทรสาครมีเพื่อนโรงงานของเพื่อนทำให้สเปรย์ได้ที่เสร็จแล้วเอานมแพะผงไปตอกเม็ดอ่ะพี่ก็ไปตอกเม็ดให้เขาเป็นเหมือนนมอัดเม็ดอ่ะแต่เป็นนมแพะอัดเม็ดเด็กมันก็จะชอบมันก็จะมีประโยชน์มากเลย
อืม ครับ ครับ อืมอืมอืม
อันนี้ก็ไปเอ่อไปทำที่ที่จะแนะที่นราธิวาส เสร็จแล้วก็ผสมผักไปด้วยผักเคลใส่ผักเคลไปเพราะว่าเด็กมันจะได้กินผักด้วยเด็กพวกนี้มันไม่ใช่ชอบกินผักเด็กทั่วไปนะไม่ชอบกินผัก
อืมผสมเข้าไปในเม็ดนั้นเลย
อ่าถ้าก็ก็อยู่ในเม็ดนั่นเลยแล้วเวลาเด็กถามเราก็บอกว่าก็ใส่สีแต่งสีไม่สวยเลยคือถ้าบอกผักมันจะไม่กินไงก็บอกแต่งสีเขียวมันก็สีเขียวสวยมากเลย
<chuckles> ครับ
มันก็มันก็กินนะเห็นไหม
แสดงว่าสุดท้ายแล้วรสชาติดี
เนี่ยเด็กได้กินนะ ใช่
ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ
อร่อยมากมันจะรีบกินเลยเด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะมันยังพูดไม่ได้เลยมันกินนะขอกินเลยแบบนั้นนะตอนนี้ก็ทำนมทำนมแพะผงให้เขา
อืม ครับ
ตอนนี้ก็มีคนบริจาคบริจาคเครื่องทำนมแพะผงอะค่ะก็จะไปติดตั้งที่ปัตตานีต่อไปก็เราก็ทำนมแพะผงเองเราตอกเม็ดเองก็ใช้กันเองในสามจังหวัดภาคใต้ไม่ต้องไปยุ่งกับใครทั้งนั้นแหละเธอก็ยุ่งกันวนเวียนกันเองนี่แหละ
อืม อืม
อ่าเห็นไหมเขาก็อยู่ได้ไงแล้วเขาพี่ว่าเขามีจิตใจดีเอื้อเฟื้อแล้วก็
ครับ
มีน้ำใจอะค่ะ อยู่ในเห็นจะเออพูดคนละคนละภาษามันก็ต้องสวดมนต์เลยแต่ว่าแต่ว่ามันมีความสุขอยู่และมีความสุขอะตรงนี้พี่ชอบชอบมากเลยนะคะ
ครับ อืม ครับผม
นอกเหนือจากเชียงใหม่เชียงใหม่ก็ชอบไอ้พวกปกากยอที่อยู่ทางเหนือ มันไม่เหมือนกับที่จังหวัดตากเท่าไหร่ มันยังพูดรู้เรื่องบ้างจังหวัดตากนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเป็นฤาษีโดยเฉพาะเลยนะ แต่ก็มันก็จะดีขึ้นนะ
แล้วแล้วพอดีผมผมไปดูเนี่ยเห็นเรื่องอ่าเรื่องรถโมบาย
อืมอืม
อะไรพวกนั้นนะครับ
อ่า อันนี้เรามีปัญหาที่คือสมุนไพรเนี่ยนะคะเราทำเสร็จ คนทั่วไปนะคะเขาก็จะมาตากแดดแล้วมาล้างน้ำตากแดดแล้วก็ไปส่งโรงงานคราวนี้กว่าจะมี กว่าแดดมันจะทำให้สมุนไพรแห้งเนี่ยมันใช้เวลานานมากนะคะมะขามป้อมนี่ตากเป็นเดือนนะคะกว่ามันจะแห้งเพราะมันน้ำมันเยอะไง
อืมอืมครับครับ
แต่พี่เนี่ยหาวิธีแปรรูปเบื้องต้นนะคะออกมาปุ๊บพี่แปรรูปทันทีก็คือโรงงานเคลื่อนที่ เป็นแห่งเดียวในโลกเลยนะคะที่มีโรงงานเคลื่อนที่สมุนไพรนะคะที่ไปตามที่ต่างๆและรถคันแรกโรงงานแปรรูปอยู่ที่จะแนะ
ครับ
นราธิวาสค่ะนราธิวาสนี่มีอยู่สามคันเลยนะคะที่โรงงานจะแนะเนี่ย รถแปรรูปขมิ้นชันขุดมาปุ๊บแปรรูปทันทีออกมาเป็นผงเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็รถคันที่สองนี่เป็นรถควบคุมคุณภาพขมิ้นชันรถคันที่สามเป็นรถแปรรูปฟ้าทลายโจรทำได้วันละหนึ่งตัน หนึ่งจุดสอง ตันนะคะไอ้ขมิ้นชันนี่ได้วันละสอง
ครับ
สองร้อยกิโลก็คือเราเอารถไปที่ไร่แล้วพอขุดออกมาถึงก็แปรรูปขุดมาถึงก็แปรรูปได้ทันทีเลย
ก็คือสดสดเลยสดสดเลยครับ
ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วค่ะ ใช่ค่ะ คุณภาพจะสูงสุดเลยค่ะซึ่งเขาก็พิสูจน์แล้วนะคะ
ครับ
ส่งไป อี ยู อะไรไปตรวจเชื้อตรวจอะไรก็ไม่มีเพราะเราเรา แบบทำทันทีไงมาล้างเสร็จมาต้มต้มเสร็จมาหั่นหั่นเสร็จเข้าตู้อบแล้วก็เข้าไมโครเวฟแล้วก็มาบดแล้วก็เป็นผงก็ใส่ถุง
ไม่มีโอกาสในการติดเชื้ออะไรเลย
ไม่มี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 เลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะในสองชั่วโมงเสร็จหมดทุกอย่างเลยค่ะและเราไม่ต้องขุดมาเป็นตันไงก็ขุดเท่าที่จะทำมาวันนี้ก็ขุดมาสองร้อยกิโลพอต่อไปก็ฝากไว้ในดินก่อนขุดมาสองร้อยกิโลวันต่อไป
อืม
ก็จนเสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องมาตักไว้ตรงไหนเลยเพราะพี่พิสูจน์แล้วว่าระหว่างอยู่ในดินกับอยู่บนพื้นเนี่ยอยู่ในดินมันจะเก็บสารได้เยอะกว่าคือมันยังยังอยู่ในธรรมชาติของมันไง
อืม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 
อ่าอันนี้อันนี้เราก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นพี่จะมีรถแปรรูปเยอะมีห้าคันแล้วค่ะ
ครับ ครับ
กำลังจะทำคันต่อไปแต่อีกลักษณะหนึ่งที่จังหวัดน่านก็ไปช่วยเขาเรื่องน้ำท่วมนี่แหละ
พอพี่สาวเป็นพยาบาล พี่ชายเป็นเภสัชแม่ก็บอกคนสุดท้ายต้องเป็นหมอ
อืม
ผมบอกไม่ครับ ผมไม่ชอบ ผมไปเรียนวิศวะแทน
อ๋อวิศวะที่ไหน
ครับ มอเหมือนกันครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
<laughs> ดีจัง
<laughs>
มอนี่เหมือนลูกศิษย์อ่ะคือจริงๆแรงบันดาลใจอ่ะมันต้องมาตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืมครับ
การเลี้ยงดูเอ่อสิ่งแวดล้อม
อืม
จริงๆแล้วตัวพี่เองเนี่ยพี่ชอบศิลป์ค่ะไม่ได้ชอบวิทย์อะค่ะ เออ
อืม
ชอบศิลป์ชอบวาดรูปชอบแต่งกลอนชอบ เล่นดนตรี ความเป็นศิลป์เนี่ยมันจะดีอะค่ะมันทำให้เราอ่อนโยน
ครับ
ก็อ่อนไหวด้วยนะคะอ่อนโยนอ่อนไหวกับความทุกข์ของคนอะไรบ้าง
ใช้คำว่าละมุนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยพี่วาดเอง
โอ้สวยครับ
อ่าเนี่ยค่ะวาด
เดี๋ยวผมขออนุญาตยืมโทรศัพท์นะครับ
เยอะ อ่าอ่า
ไปจ่อข้างหน้านิด
อ่าเนี่ยพี่วาดเอง มีเยอะเลยนะคะ